สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาปอกทุเรียนนะคะ เราจะตัดตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะตามร่องออกนะคะ
เดี๋ยวจะคอมเมนต์ปอกทุเรียนมืออาชีพก็ต้องมีถุงมือค่ะ
<laughs> ไม่มีถุงมือนะคะ มีแค่มีดกับแรงในการแงะนะคะ มานะคะ มาแล้วมาแล้วนี่จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ใช้แรงนะคะ ใช้แรงค่ะ อ้าวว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 ้าว อ้าว มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ภูสวยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ร้องอย่างนี้ผมเชื่อ
นี่นะคะง่ายง่าย too easy ค่ะ <laughs> ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ โอ้ยแสบแสบแสบค่ะแสบ ดูซิดูซิ
เออเปียกเอาเลยเว้ยเฮ้ย เด่นจะบีนะวันแบบเปียก เปียกเล่นของอีกแล้ว
โอ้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  ว้าว good ค่ะ good นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มีดแงะออกปอกออกจ้ะ ว้าวจ้า พอได้เป็นแม่ค้าน้ำเขาเยอะๆจ้า ออกมาสวยงามนะคะ ไม่เละนะคะ ว้าวว้าวนี่นะคะดูสิ นี่นะคะ สวยไหม นี่ ดูเรียนนะคะ ดูเรียนค่ะ จะอีกซ้ำหนึ่งแล้วค่ะ ในว้าวว้าว นี่ <laughs> ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูผลงานของเรานะคะ บุ้มปุ๊บปุ๊บ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ทุเรียนนะคะแซ่บๆหอมๆชื่นใจสวัสดีค่ะ บายค่ะ